สวัสดีครับผมพี่น้องพบกับแม็คเตือนชวนกินครับ มื้อนี้แม็คชวนพี่น้องมากิน น้ำตกเสือร้องไห้นะครับ นี่เฮ็ดน้ำตกเสือร้องไห้งัวครับผมพี่น้อง น้ำตก แกล้มกับมะระ มะระขี้นกพริกสดๆ นี่ครับมีบักเขียมานำเขียเหลืองบักพริกเผ็ดๆ มีผักแพรวผักแพรวผักสะระแหน่มาพร้อมครับเห็นบ่ครับมีบักแตงครับ3หน่วย มาเด้อครับเด้อพี่น้องกินข้าวครับอาทิตย์นี้ ใส่กับข้าวแลงครับน้ำตกเสือฮ้องไห้ลองเบิ่งครับคำใหญ่ๆเลย เฮ็ดสุกเด้อครับนี่เอาไป ลวนจนสุกแล้วจังมาก้อยครับ ใส่บีขมๆคือเก่า มันเสือฮ้องไห้แตกในปากนี่มันดีดี เฮ็ดสุกก็แซ่บกินดิบก็แซ่บครับ ข้าวเต็มกล่องครับพี่น้อง บักเขือคืน เหมาะกินกับส้มผัก ส้มผักบัวกับป่นเข้ากัน มาเด้อครับเด้อพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมคลิปนี้ครับทั้งเฮ็ดงานอยู่ทั้งต่างประเทศ ทั้งอยู่ประเทศไทยแน่ประเทศนอกแน่นะครับมากินข้าวแซ่บๆนำกันครับผม น้ำตกเสือฮ้องไห้ ใส่ลูกโดดเข้าไปนำจักหน่วยหนึ่งครับ เฮ็ดสุกหลายมันเหนียวครับเฮ็ดสุกพอเหิมๆ มะระ ผักไส้อ่ะ คันมะระมันสิเป็นอีก ที่เขาเจ้าปลูกขายมันสิเป็นอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้หมากผักไส้ครับ แต่ก็เป็นมะระคือกันล่ะ โอ้ บักพริกได้การเลยครับพี่น้อง <coughs> ถึงคอเลย ใส่บักเขือคืน บักเขือคืนนี่ใส่กับป่นกบน้อยกับลาบเทานี่โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง อันนี้แก่ หน่วยๆอยู่แต่ว่าแก่ เท่าหน้าน้ำกำลังออก น้ำมาครับช่วงนี้พี่น้อง หน้าฝน โอ้ เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บครับผมพี่น้อง น้ำตกครับเนื้อน้ำตก หลายเด้อครับนี่ผมตักมา สุดยอดเลย แซ่บแห้งหิวข้าวพร้อม ใส่กับเนื้อเสือครับแซ่บๆ ตัวนี้พลอยครับ มันบักพร้าวนี่พลอยเผ็ดสุกกับพลอย แก้เผ็ดน้ำแตงครับ เห็นอ่อนๆจังซี่เผ็ดขนาดได้ครับบักพริกอันนี้ มันเนื้อเสือ จะค้ำส่งท้ายพี่น้องแซ่บๆนำกันครับผม แก้เผ็ดนะครับ เผ็ด ครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม็คเตือนชวนกินก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แม็คกันด้วยครับเด้อ คลิปหน้าแม็คสิเฮ็ดหยังกินคอยติดตามครับผม มื้อนี้ขอตัวจบคลิปน้ำตกเสือฮ้องไห้ไว้เพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับผม ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตาม ขอบคุณครับผม